Passive Income มีจริงหรือไม่ หมอดูที่แม่นที่สุดบอกไว้แบบนี้ มีข้อถกเถียงกันมากว่า Passive Income มีจริงหรือไม่ แต่ก่อนที่จะตอบคำถามนั้น ผมอยากจะทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนว่า ในโลกนี้มีวิธีสร้างรายได้หลักๆอยู่สองรูปแบบ แบบที่หนึ่ง Active Income เป็นงานที่ใช้แรง ใช้เวลา ใช้ร่างกายแลกกับสุขภาพ เพื่อหารายได้ตลอดชีวิต แต่เมื่อคุณหยุดทำงานรายได้ก็หยุดตามไปด้วย กลุ่มคนที่จัดว่าอยู่ในรูปแบบแรกนี้ได้แก่ มนุษย์เงินเดือน ลูกจ้างทั่วไป เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของธุรกิจส่วนตัว คนหมู่มากในสังคมจัดอยู่ในหมวดนี้ แบบที่สอง Passive Income เป็นงานที่ใช้แรง ใช้เวลาและสุขภาพในช่วงสั้นๆ ทุ่มเทเพื่อสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ได้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาตลอดชีวิตในการทำงาน แต่ยังมีเงินไหลเข้าอยู่ตลอดเวลา แม้ในเวลาที่เรานอนหลับ พักผ่อนหรือท่องเที่ยว กลุ่มคนที่อยู่ในแบบที่สองนี้ได้แก่ นักลงทุนหุ้น พันธบัตร เจ้าของลิขสิทธิ์ทางปัญญา เจ้าของแฟรนไชส์ เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจเครือข่ายเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้าง Passive Income ได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูงเหมือนกับธุรกิจอื่น แต่มีหลายคนสงสัยว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้จริงหรือไม่ มีผู้รู้บอกว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรในอนาคต หมอดูที่แม่นที่สุดคือรุ่นพี่ของคุณครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่สามารถสร้าง Passive Income ได้หรือไม่ ต้องดูที่ว่ารุ่นพี่ที่ทำมาก่อนคุณมีรายได้แบบ Passive Income ได้หรือไม่ ผมโชคดีมากที่มีรุ่นพี่ทำธุรกิจนี้มาก่อน คือคุณเล็กรพีพัฒน์อินทมาศ upline ตรงของผม ซึ่งเป็นนักธุรกิจระดับ Crown Diamond ตำแหน่งทางธุรกิจสูงสุดของบริษัทแซฟแปดแปดแปด ซึ่งมีรายได้หลักล้านต่อเดือน และเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการมีเครือข่ายขนาดใหญ่ภายใต้สายงาน ล่าสุดมีรายได้จาก All Sale Bonus หรือโบนัสยอดขายรวมของบริษัทกว่า สิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทั้งนี้ยังไม่รวมรายได้ตามแผนธุรกิจปกติอีกกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และนอกจากจะทำให้ตัวเองสามารถมีรายได้ดังกล่าวแล้ว ยังสามารถสร้างให้ทีมงานมีรายได้เหมือนอย่างที่ตัวเองทำได้อีกด้วย และรายได้นี้เป็นรายได้ที่เกิดจากการทุ่มเทเพื่อสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ในธุรกิจเครือข่ายด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้เวลาตลอดชีวิตในการทำงาน แต่ยังมีเงินไหลเข้าอยู่ตลอด แม้ในเวลาที่เรานอนหลับอยู่ ตามคำนิยามของคำว่า Passive Income อย่างแท้จริง วันนี้หมอดูที่แม่นที่สุดได้บอกผมแล้วครับว่า Passive Income มีจริง และเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของผมแล้วครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ